ติดต <L> <Debatte S 2> ้นน <dragon? S 2> <park mulheres> <shocked> ี้ละต่างกันเยอาเลยันวัี่นนี้มม่มาเกี่ยวบานายพี่หนังมาค่ะขับเข่าเต็มตเลยอ่ะฉิวตบนไทยโกดเวียดนาม 日本語のカシーは世界で見たミュージカシーって。ハンバーサーやったんバーサー、ハタイバーサー、ラブラシー。ミのニライバーサー、ミュニ、あのー、ライバーサー。y o サワ o ィー。n n a s o の or Cantane?Yong k a k ージカシ

向こうで日本の会社働いたから違う極みないだけ。すーとタイの着替えいるっていう年なのに、お客様がほとんどは日本人だから、でもしあのタイタイのお客様だったらまあタイ語で喋れるけど、あの日本人ほとんどは日本人のお客様だからあまりタイ語聞かない。でもスタッフがみんな同じ会社の人にも。

วันนี้กินกี่ยงกนวันนี้เสียังเลค่ะมจนบคาพ่นอมากินข้าวน้นได้จัเนี่แรากยเรี่ยทไมเป็นกนเนี่ทนอเไ้มนี่ทานอม่ากได้ไหมเน่่าไดไม่าหมเนี่ทกนนไ้มนี่ยทนอนไม่ได้ไหมนนานน้นี่่าซไ้ไม่ได้ไหมนนไ้มนะคนนี้เนี่อไทมี่่อนไม่นานอ ไม่ได้เห็นนานมากจูวนี้ก่อนเราีแดงของเกก็แน่นอนค่ะสีดชานะคะตอนนี้เป็นเด็กดเกินสองเปท้าโอ้ชี้อะสองไปท่าต่ที่ชอบกินแม่โคงแสงโซมหงทองแม่โคงแสงโซ่ของทองไอ้ที่ทางดิ้งกไ่ขานะสองไปท่าดิ้งหมเลสองไปท้าหรอองเหรอสองเปท้าองุ่นดุก เม so <ender> um, ื่อก่อนตอนกินเหล้าเกียชอบกินแมกโงงหงทองแสงทองหงทองใช่ใช่แต่ว่านี่มันไม่มีแสงสงมใช่ใช่แต่ไม่ทำไมก่อนตอนเลืกกินเลกินเบินไปแล้วกัเลยไม่มีเพื่อนกินเหลากินเบียร์เนี่ยถึงบอกมากินเหลากินเบียร์เป็นเพื่อนหน่อยมาแบ้าายคอนะไม่ช่ไม่ใช่ไ e ่ใช่มไม่ไม่ใช่ม่ช่ไม่ใไม่ใชไม่ใช่ไ่ไ để mình là lai like, lai like, like.